สวัสดีครับวันนี้คือช่องเบียร์ซันเองฮะวันนี้ผมได้ทำการมาเที่ยวที่งาน Thailand Game Show เนาะซึ่งจะเป็นงานที่แบบเขาแบบเขาเรียกอะไรมาออกบูธเกี่ยวกับพวกเกมต่างๆ แล้วก็เกมใหม่ๆที่กำลังจะออกเร็วๆนี้แล้วก็แบบยอดเยี่ยม
คือต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าถ้าเกิดทุกคนเนี่ยเป็นคนธรรมดาที่จะมาเที่ยวหรือมาแบบคอสเพลย์เพื่อเข้ามาเฉยๆเนี่ยทุกคนก็ต้องซื้อตั๋วนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็น creator ที่ทางงานเขาเนี่ยได้ทำการรับเชิญมานะก็สามารถเข้าไปได้เลยนั่นเองเนาะซึ่งบอกเลยครับว่าวันแรกเนี่ยแถวอ่ะไม่ค่อยยาวมากครับแต่วันที่2เนี่ยแถวยาวมากเลยทุกคน และใช่ครับขึ้นชื่อว่างานเกมเนี่ยต้องมีเกมมากมายเนาะแล้วใช่นอกจากเกมของทางค่ายสหรัฐเขาเนี่ยก็ยังมีเกมของเรียกไงเกมของทางที่คนไทยเราอ่ะเป็นคนทำด้วยนะซึ่งแบบ มันจะมีบูธเป็นจัดๆเป็นส่วนๆเลยครับว่าอันนี้เกมของฝั่งไทยเกมของฝั่งสหรัฐเขาเนาะ อ่ะและนอกจากพวกค่ายเกมบางอันเนี่ยเกมบางอันต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับผมรู้จักบางอันผมก็ไม่รู้จักนะฮะก็ต้องดูกันไปเนาะแล้วก็ใช่ครับมีคนคอสเพลย์เข้าไปในงานเนี่ยเยอะมากแบบเยอะมากๆเลยนะทุกคนแล้วก็แบบมีพวกที่เป็น V2 YouTuber ที่เขาคอสเพลย์ไปด้วยนะผมเหมือนไปเห็นอยู่แล้วก็นี่ครับ Golden Spatula นะซึ่ง สำหรับบางค่ายเกมเนี่ยเขาจะมีทำการจัดเป็นเขาเรียกคำถาม ของคนที่เล่นเกมที่เรามาดูเนี่ยนะฮะก็นอกจากนี้เนาะก็จะมีการจัดให้มาแข่งเนาะก็คือแข่งกับคนที่เขาดังๆที่แบบเป็นมือโปรสำหรับการเล่นเกมนั้นไปเลยเนาะก็บอกเลยครับว่าเจอเยอะมากเลยทุกคน แล้วโซนที่ผมอยู่ในตอนนี้นะก็จะเป็นโซนของพวกเกมที่ประเทศไทยเรานะได้ทำการสร้างขึ้นมาเนาะแบบว่าเกมแต่ละเกมเนี่ยดีมากเลยนะอันนี้ก็จะเป็นเกม The Shadow of อยุธยานะฮะก็บอกเลยครับว่าอ่านชื่อผิดเนี่ยต้องขออภัยด้วยจริงๆนะฮะก็นี่ฮะพี่ผมจะทำการลองเล่นแล้วเนาะบอกเลยครับว่าเห็นพี่ผมบอกนะฮะว่าคล้ายๆกับพวกอะไรอะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่แบบพวกเกมแนว Elden Ring มั้งผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันฮะเพราะว่าไม่เคยเล่นนะก็ถ้าผิดต้องขออภัยด้วยนะก็นี่ฮะเป็นบรรยากาศตอนที่พี่ผมเล่นเนาะซึ่งพี่ผมเนี่ยเล่นเกมไปหลายเกมมากกว่าผมอีกนะ
อันนี้เกมอะไรนะพี่บ๊อบ
ไม่รู้อ่านไม่ออกเหมือนกัน
อะไรวะ คืออะไรอ่ะ
ยิงหัวเลย
โอ้ยชั่ว
เฮ้ยย
อันนี้คือเป็นเกมทดสอบความ
เป็นเกม ทดสอบความ
ชั่ว
ชั่วของเรา ขอทายาเลย
เราต้องทำไง ถ้าเขาให้เราทายา
อะไร
เกา
ทาดิทาทา ออกเลขด้วย
เลขเจ็ดที่ และใช่ครับถ้าเกิดว่าเราเล่นคนเดียวเนี่ยเราก็จะเบื่อง่ายเนาะเพราะฉะนั้นเราก็มาเล่นเกมที่เกี่ยวกับการเล่นด้วยกันเป็นทีมเวิร์กนะซึ่งเกมที่คนเห็นผมเล่นอยู่กับพี่นะตอนนี้เป็นเกมที่ ค่อนข้างที่ต้องใช้ทีมเวิร์กระดับหนึ่งเลยนะทุกคนก็บอกเลยครับว่าวุ่นวายนิดนึงนะแต่ว่าถามว่าเกมมันสนุกไหมสนุกดีครับยอดเยี่ยม พี่ซ่ากด B ครั้งกด B ครั้งกด B ครั้ง
กดบีค้าง
เฮ้ยพี่ซ่าไปเอาอีกอันหนึ่งหนูดันมาให้
กดบีต้องกดบีต้องกด
อะไรวะเนี่ย
ไอ้ตาที่มันเขียนเฮ้ยมันเป็นดีกว่า และเกมที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะฮะเป็นเกมที่ผมอาจจะไลฟ์เร็วๆนี้เนาะซึ่งบอกเลยว่าเป็นเกมที่สนุกมากเลยฮะ เขาไม่ได้สปอนเซอร์แต่ว่าแว่นออฟตัส
อะไรนะเมื่อกี้
แว่นออฟตัสเนี่ยไงอยู่ตอนนี้
ออฟตัสก็เข้า
ไปเรื่อย ไม่ได้เจอผีอะได้น่าจะขับตกใจ และแน่นอนครับเป็นเกมแนว Anomaly นะฮะก็คือให้เราหาสิ่งที่แปลกปลอมไปนะฮะในช่วงเที่ยงคืนเนี่ยเขาจะทำการให้เราจำก่อนนะบอกว่าเดี๋ยวทุกคนได้เจอผมไลฟ์แน่นอนฮะแต่ขอไลฟ์เดต้ารูนให้จบก่อนนะครับ ค่ายเกมอื่นๆแล้วเนาะก็จะมีค่ายเกมตัวของ Nintendo มาด้วยนั่นเอง แล้วก็ใช่ครับตัวค่ายเกม Nintendo เนี่ยเขาจะมีทำการแบบ มาเกี่ยวกับพวก DLC หรือเกมใหม่ๆที่ก็จะออกเร็วๆนี้เนาะซึ่งบอกแล้วว่าคนเข้าแถวเยอะมากเลยนะ และเกมที่ทุกคนเห็นพี่ผมเล่นอยู่ในตอนนี้ครับใช่พี่ผมเป็นคนเล่นอยู่นะซึ่งตอนนี้ผมกำลังนั่งเล่น ขับรถอย่างเมามันอยู่ที่ไนไดนะซึ่งพี่ผมเนี่ยทำการเล่นเกมผีเหมือนกันเนาะซึ่ง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเกมมันชื่ออะไรแต่ว่าเป็นเกมผีที่เราจะต้องหาผีให้เจอครับประมาณนั้นนะก็บอกเลยครับว่าดูน่าสนุกอยู่นะก็ตามในคลิปเลยฮะ คืออย่างที่ผมบอกไปนะว่าพี่ผมเนี่ยเล่นเกมเยอะมากเลยนะซึ่งเกมที่คนเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือเกมตาโขนเนาะซึ่งเป็นเกมที่มีความคล้ายคลึงกันกับ Hollow Knight Silksong นะฮะซึ่งโอ้ว้าวเจ๋งจังเลย
ออกมาได้ทำเป็นเกมออกมาได้เลยแล้วคือมีตัวอย่างเกมด้วย
และใช่ครับในเมื่อผมทำการเล่นไปแล้วนะผมก็เลยเชิญพี่ผมนะให้ลองเล่น Night Drive บ้างเนาะซึ่งสำหรับผมก็คือ ขับรถไปเรื่อยๆฮะเพราะว่าผีเกมเนี้ยผมว่ามันก็โอเคนะไม่ได้แย่แถมผีแบบดีด้วยนะฮะแต่ว่าสิ่งที่ยากที่สุดในการเล่น Night Drive เนี่ยก็คือการขับรถครับใช่แค่ขับรถเฉยๆอ่ะผมก็ขับรถตกรางไปประมาณขับรถตกถนนประมาณ 2-3 ครั้งได้แล้วเนาะ บอกเลยฮะว่าขับรถยากมากเลยเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าขับเป็นแล้วเนี่ยมันก็จะง่ายๆหน่อยนะฮะก็ฝึกไปนิดนึงนะ
อ่ะแล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นในวิดีโอนะแบบโอ้มันเจ๋งมากเลยหลายๆอย่างเนาะทีนี้ก็ถ้าแบบว่าใครพลาดปีนี้แล้วก็มาปีหน้าได้เหมือนกันเนาะเขามีจัดทุกปีนะครับก็อะไรอีก หมดแล้วมั้งอะไรถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมไลค์แชร์ sub เยอะนะครับให้ผมไปถึง5 subscribe ครับวันนี้ก่อนละบ๊ายบาย